สังเกตการณ์
ครับ
อะไรยังไงไหนอธิบายนิดนึงสังเกตอะไรบ้างคะ
ครับ คือในสายตาของนานาชาติโดยเฉพาะองค์กรสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศนะครับการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นโอกาสของประเทศไทยว่าจะมี
ค่ะ
โอกาสไหมที่จะกลับคืนสู่ความเป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริงแล้วโอกาสนี้เนี่ยมันสำคัญมากๆเพราะว่าเราอยู่ภายใต้ มรดกของระบอบคสช.มา8 ปี จะรอดหรือไม่รอดเนี่ยขึ้นอยู่กับความหวังเดียวคือการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยเป็นไปอย่างสุจริตเสรีและเป็นธรรมนี่คือเป็นประเด็นที่ Human Rights Watch จับตามอง
ครับ
แล้วเราก็ยินดีนะครับว่าพรรคการเมืองเนี่ยเปิดกว้างแล้วเริ่มมีการเข้าหาประชาชนอีกครั้งหนึ่งบรรยากาศแบบนี้เราไม่เห็นมานานแล้ว
ครับ
ภายใต้ระบอบคสช.ระบอบประยุทธ์เนี่ยเราไม่เห็นความตื่นตัวแบบนี้ตอนนี้เราเห็นความตื่นตัวของพรรคการเมืองเราเห็นความตื่นตัวของประชาชนจุดที่เรายังไม่เห็นความตื่นตัวคือผู้รักษากติกาครับกกต.
ครับ
อันนี้จะเป็นข้อสังเกตสำคัญเลยว่านานาชาติตอนนี้ให้ความสำคัญกับการทำหน้าที่ของกกต.ว่าจะเป็นกลางอย่างแท้จริงไหมจะโปร่งใสอย่างแท้จริงไหมจะเลือกฝักเลือกฝ่ายไหมอันนี้ก็เป็นจุดสังเกตนะครับ
ครับ
องค์กรสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศเนี่ยเรายินดีที่จะมาสังเกตการกิจกรรมของพรรคการเมืองไม่ว่าจะเป็นพรรคการเมืองสีไหนพรรคใดเบอร์ใดก็ตามเนี่ยเรายินดีมาสังเกตการทั้งนั้น
ครับ ครับ ในฐานะฮะที่ทำงานระหว่างประเทศ Human Rights Watch นะครับณตอนนี้ฮะเหลืออีกเพียงไม่ถึง
ครับ
40 วันเนี่ยฮะเราจะมีการเลือกตั้งแล้วคิดว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับ ครับ สถานการณ์ของการเลือกตั้งในประเทศไทยตอนนี้นะครับก็ยังบอกว่ามีความกังวล อย่างที่ผมเน้นย้ำว่าปัญหาหลักอยู่ที่ผู้ที่ทำหน้าที่บริหารจัดการการเลือกตั้งผู้รักษากติกาเนี่ยจะทำหน้าที่ได้อย่างโปร่งใสเป็นกลางเที่ยงธรรมอย่างแท้จริงหรือไม่ถ้าทำหน้าที่ได้อย่างโปร่งใสเป็นกลางเที่ยงธรรมเนี่ยการแข่งขันก็จะเป็นการแข่งขันที่เป็นธรรมใครได้เปรียบเสียเปรียบก็วัดกันไปตามกำลังตามจุดยืนตามความนิยม
ครับ
แต่ถ้าผู้รักษากฎกติกาไม่เป็นกลางเนี่ยสนามการแข่งขันก็เท่ากับเหมือนเราดูฟุตบอลนะฮะทีมหนึ่งเนี่ยมีผู้เล่นมากกว่าทีมอื่นอย่างนี้เราเรียกว่าแฟร์ไม่ได้
ครับ
free and fair เนี่ยเรียกไม่ได้เลยสุดท้ายที่อยากจะย้
เขายิงประตูไปแล้ว250นะ
ำนี่ฮะกับผมเราจะบอกว่าปัจจัยสุดท้ายที่ลืมไม่ได้คือมรดกที่คสช.ทิ้งไว้
ค่ะ
250 สวเนี่ยทำให้พรรคการเมืองที่ยึดโยงกับระบอบคสช.เดิมซึ่งปัจจุบันก็มีอยู่2พรรคเป็นอย่างน้อยเนี่ยได้เปรียบคู่แข่งคนอื่นๆมาตั้งแต่ยังไม่เริ่มเกมเลยว่าไม่จำเป็นจะต้องทำคะแนนในเรื่องของจำนวนที่นั่งในสภาเนี่ยให้สูงแต่ทำมานิดเดียวพอให้ผ่านเกณฑ์
ครับ
25 ที่
ครับ
ให้มีสิทธิ์เสนอชื่อเป็นนายกก็มีเสียงสนับสนุนจาก 250 สว อย่างนี้จะเรียกว่า free and fair ตามกติกาสากลก็คงลำบากครับ
ครับสุดท้ายฝากอะไรไปยังผู้รักษากฎไหมครับ
อยากจะฝากไปนะครับไปยังกกต.ว่าตอนนี้เนี่ยกกต.อยู่ในการ จับจ้องของนานาชาตินะครับ ทั้งทางฝั่ง UN ก็ดี รัฐบาลของมิตรประเทศก็ดี องค์กรสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศก็ดีเนี่ยเราคาดหวังว่ากกตจะมีความโปร่งใส จะมีการสื่อสารที่ตรงไปตรงมากับพรรคการเมือง ผู้ใช้สิทธิ์แล้วก็นานาชาติที่เรามาสังเกตการณ์ครับ
ครับผม
ค่ะไม่ใช่พี่หวังคนเดียวนะ ประชาชนทุกคนก็หวังไว้อย่างนั้นค่ะค่ะครั้งนี้
ครับ นี่เป็นโอกาสสำคัญของประเทศไทยครับ ว่าจะเป็นประชาธิปไตยได้อีกครั้งไหม
14 พฤษภาคมนี้
ครับผม
แน่นอนค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะมีอีกท่านคุณก้องคะ
อ่า
เชิญหัวหน้าพรรคของเรามาแล้วรวม